เราหมดแล้วด้านหน้าเนี่ย สเต็ก
ให้ให้แจ้งให้ทางศูนย์เมโทรเนี่ยเข้าร่วมกับทางรอที่จัดการ
เบียร์ครับ
อะไรตาม Tàu tàu em à, mấy này.
ขวางไปเลยแต่ว่าให้เห็น
ให้เห็นทั้งตัวเรือ
ได้เห็น
หมายเลขเรือ
เรือ
ลำ ลำแอมเนี่ยก็คือรุ่น hai mươi em hai mươi
ดึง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 
Anh
ไหน ออกมาจากไหน
ออกอ่าเป็นเรือเป็นเรือจังหวัด
เรือเวียดนาม
เป็นเรือเวียดนามแล้วก็
เวียดนามมารับ
ครับ อ่าไม่ไม่ค้าง
ครับสิบห้าหรือสี่แปด
ยันหายสารอ่าไม่เลื่อนรวย จับครั้งแล้วก็มาที่ไทยครับ ตัว อ่า หมึก
ทีนี้ประเทศไทยกลับแล้วดีต่อ
ข้อมูลเข้ามาในประเทศเราก็คือ พรบประมงผมเอามาตราสามหกนะ
ครับวันนี้จับเรือวงเวียดนามเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับในปีประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ก็ เป็นทั้งหมดเป็น สิบสอง ลำแล้วนะครับลูกเรือก็เป็นทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า คน ครับที่จับได้ ก็ ครับความผิดก็ฐานที่มาทำการประมงในเขตพื้นที่เศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ
เรามีมา
อย่างอื่นก็ คงต้องว่าไปตามกฎระเบียบตามกฎหมายต่อไปนะครับ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปก็จะส่งให้ ทาง สอบสวนเบื้องต้นแล้วก็ส่งให้เจ้าที่บ้านเมืองดำเนินการ ต่อไปครับ
วางนะฮะ
มาตรการเฝ้าระวังก็คือใครทำผิดก็ต้องจับนะครับเพราะว่ามันเป็นการกระทำผิดซึ่งซึ่งหน้าซึ่งเรือของเราออกลาดตระเวนและตรวจพบ ก็ดำเนินการจับกุมก็ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรที่ ที่เราจะต้องนั่นเราทำงานตามหน้าที่โดยปกติอยู่แล้วครับ